จังวะตรงเนี้ย
หรือเปล่า
สองเจ็ดเอง
เนส
เทสมาเลยเทส
พี่เจนึงนะขอปรับภาพก่อน
เก้าอี้เก้าอี้อันด้ามันกี่บาทอ่ะ
ซ้าย
แปดพันกว่าบาท
มันนั่งดีปะ
โอ้โห โดนสิงว่ะ
มันไม่มีไฟนะสวัสดีครับพี่ครับ
มึงเป็นเหี้ยไฟไว้เหี้ยโม
ไม่ใช่
เหี้ยเนี่ยรักการมีไฟ
ก็หมายถึง ผมผม
เทรนนิ่งไหนพี่บอสไหนอะ
เทรนนิ่งหนึ่งวัดหนึ่งวัดหนึ่งก๊อต ก๊อตคอมแรงมาเลยน้อง
โอ้โหไม่ครับ
ก็เปลี่ยนไปแล้วนะก็
เปลี่ยนบอร์ดจาก
ไอ้ห้าจุดสี่อ่ะ
สวัสดีครับพี่
ดูพี่
เย้ เปลี่ยนเท่าผมเลยไอ้เฮีย
เจสี่เลยเหรอ
เย้
เออ
อะไรพี่
ลั่นเลยเจสี่ก็ลั่นอยู่เลย
ก็แต่มาเห็นไอ้ห้าสิบก็ลั่นเลยถ้าเป็นเทลอะ
สิบสองลั่นกว่า
ไอ้บังไอ้บังมันจะอันเนี้ย มันจะอัพเป็นไลเซน ไลเซนอะไรวะ
เจ็ดพันแปด
เจ็ดห้าพันแปดหรือว่าห้าพันแปด
ไลเซน ไลเซนเจ็ดห้าพันแปด
ห้าแปด
เออไอ้เหี้ยมันดีเหรอ
ห้าพันแปดมันถูกเนี่ยแต่มันแรงนะมันแรงนะ
แรงเหรอ
ไม่โอ้ย ไอ้เหี้ยเขาไหนอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ
มันลงท้ายด้วย เอ็กซ์สาม ดี เหรอ
ไม่ไม่ลงท้ายนี่
ห้าพันแปด เอ็กซ์สามดีใช่ปะล่ะ ห้าพันแปด เอ็กซ์ สามดีตัวละหกเจ็ดพันเอง
ลงท้ายปาเกอร์ที่มันบอกเมื่อคืนอ่ะ
มือสอง
อืม
ไม่ไอ้ห้าพันแปดอ่ะมันอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเกือบหมื่นมั้งแต่ว่า
ไม่ถึงหมื่นแล้วเดี๋ยวนี้
หรอไม่แต่ตอนแรกอ่ะไอ้เหี้ยเจ็ดเจ็ดพันแปดมันหมื่นสามตอนนี้เจ็ดพันแปดหมื่นสาม
อืม
หมื่นสามหมื่นสี่นี่แหละเพราะว่า
เจ็ดพันแปดก็เท่ากับ ไอ เจ็ดไงเจ็ดสิบสี่ราคาเท่ากัน
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเจ็ดพันแปดแต่ว่าถ้าแบบสองถ้าแบบมีงบสักสองหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เก้าพันแปดอยู่แล้วไงแต่แบบมันอยากสมมตินะมันมีงบหมื่นห้ามันก็ซื้อเจ็ดพันแปดดีกว่ามันไม่มันจะไม่ต้องไปเสียเพิ่มอีกห้าพัน
ไปแล้วมึงไม่ติดเรื่องของมือสองเลยมันก็ถูกกว่าเดิม
เออ ครับมี
ของมือสองก็ใช้ได้นะไอ้เหี้ยอย่าหาว่านะ
ถ้าไม่ติดอ่ะเออมันมันก็มันก็ไม่ไม่ต่างกันหรอก
มันไม่ได้แย่นะเว้ย
มันแรงนะ
ไม่
เฮีย
ไม่ก็ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเอาไปมือสองประกันเหลือสักสองสามปีก็โอเคแล้วปะถูกปะล่ะ
เออ
สุดท้ายสุดท้ายไอ้เหี้ยมึงซื้อมือหนึ่งมาไอ้เหี้ยซื้อมือหนึ่งมือสองถ้าเคลมจริงก็เคลม เจ บี ถูกปะล่ะก็ไม่ไม่ต่างอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เออเคลมจริงๆก็ได้มือหนึ่งเหมือนเดิมอ่ะใช่ป่ะ
จบแม่งก็ไม่ต่างกันไม่ต่างจากมือหนึ่งอ่ะมีประกันเนี่ยมีอะไรหมดอ่ะ ไปถามเหี้ย
อ่า
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนกันอ่ะ
เอ้ยกูเข้าวัดไม่ได้เนี่ยมันเป็นหน้าอะไรเนี่ยหน้า
เฮ้ย
เอ้า
เหี้ย
ไอ้เฮียตีใครไม่แตกเลยอะไรวะ
อะไรนะ
กดเข้าวัดไม่ได้เนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยควย
มันคงเป็นฉันใช่ไหม
แม่งกลัวส้นตีนจัดเลยกดเข้าเซิร์ฟไม่ได้เนี่ยกูไม่เข้าแม่งละ
นะครับมาแล้วครับ
เดินลงมาห้ากับ
เจ๊อยู่ไหนอ่ะเจอแล้วห้าเหรอ
เฮ้ยมันกดเข้าเซิร์ฟไม่ได้เป็นไรอ่ะ
อุ้ยแต่เมื่อวานลั่นจัดเลยนะ
ทำไมกดเข้าเซิร์ฟไม่ได้พี่
เจอรถอยู่ไหนวะ
เฮ้ยพี่กดเข้าเซิร์ฟไม่ได้ก้อง
มันเป็นยังไงพี่
ไม่พี่ปิดแทนเมเนเจอร์กัน
ไม่รู้ถามไหม
มันค้างเหรอหน้าดาวน์โหลดเหรอ
เออหน้า connect อะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
รอสักแป๊บหนึ่งหรือว่าถ้านั่นก็รีรีรีเข้าใหม่เลยพี่
มีคอมแบบ
มันเหมือนมันค้างอยู่ตัวตัวนี้ใช่ไหมล่ะมันมันไม่รันเข้าให้อ่ะ
ไอเจคนไหนเนี่ย
คนเดิมเนี่ยหัวทอง
หัวขาว
มันยังไม่ใช่ตี้แบบนี้เหรอ
เจอลบห้าเหรอ
โอ้โหเฮียใส่ฮูดดูอยู่เฮียรู้เลย รู้เลยไอ้เฮีย
เออ
รู้เรื่องอ่ะไอสัตว์
ไม่ลืมเปลี่ยน stream ลืมเปลี่ยน stream
ตังเซนซีโมนาดูอยู่เนี่ย
มันลืมไม่เปลี่ยน stream แล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยหลักฐานคาโกกูด้วยเนี่ย
อะไรกูเปลี่ยน
อะไรนี้พวกเราหมดเลยปะเนี่ย
stream มา
ตังเซนซีโมนาดูอยู่เนี่ยรู้เลยอันเนี่ยพี่โมยังไงเนี่ย
ไม่ ลืมเปลี่ยน stream
ฮัลโหล my friend เราจะเข้าตอนไหนอ่ะ
เฮ้ย เข้านอน
โอ้ผมโดนเฮียก๊อตเสิร์ฟ
รอลิสมาก็ได้
ตอนลิฟต์มาใช่ไหม
อืม
แบบนั้นดีกว่า
โอ้ย
แค่นี้สวัสดี
ฮัลโหลพัตเตอร์ทำไมเองดื้อจังเนี่ย
พัตเตอร์คือใครอีก
เอ้าไม่รู้จัก
ไม่มีพัตเตอร์มีแต่เทสอะ
ในเทไง
เออคือพัตเตอร์เหรอ
หลับเอิ่มอิ่มอะไรอะมี ผมนอนไปบ่ายอ่ะผมง่วงจัดอ่ะโอ้
เรานอนยังเอาอย่างนี้
ผมนอนแล้วผมนอนบ่ายโมงอ่ะผมนั่งเล่นกับไอไอ ชื่ออะไรวะมันนะเออใช่ไหม
ไม่ใช่บัง
นั่งเล่น
ใช่
ใช่ไหม
กับไอแจ็คเกอร์อยู่อ่ะนั่งเล่นกับไอแจ็คเกอร์กับไอใครวะ
Panelist.
กับไอแบ็คอยู่
ดูอะดูอยู่เหรอ
ใช่อุ้ยไม่ตาย
เฮ้ยเฮียก๊อตไอห้าสี่นี่ลั่นขึ้นเยอะเลยนะ
ก็หนึ่งนะอย่าเพิ่งตีนะเราตั้งค่าคืนกัน
ใช่เหรอเฮีย
เออ
รีดได้กี่เฟรมอ่ะให้พี่เล็ก boost ได้ยัง
ยังเลยพี่ตอนสองร้อยสี่สิบ
ถ้า boost ได้ได้
อุ้ย
เฮ้ย
สี่ร้อยนะ
อุ้ย
ทำไมปรับอ่ะได้ได้สี่ร้อยอยู่นะ
โอ๊ย บูทไปเท่านั้นเลยพี่จอผมหกสิบเฮิร์ตซ์มันมัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่ก็ใช้จอเจ็ดห้า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เมื่อวานเมื่อวานผมไปเล่นกับพี่แจ๊บใช่ไหมผมตีหัวพี่แจ๊บอะสามสี่รอบอะแม่งไม่
เกอร์
ไอเกอร์มึงถามเอ้ย
แตกอะ
เกอร์
ไอ้ก๊อตมึงถามกูเนี่ยจอกูว่าต่ำเหมือนกันจอกูว่าเฮิร์ตต่ำ
ไอ้แจ๊บมันโปร
ไม่
เฮ้ยไอ้บ้า
ไอเกอร์พี่พูดอะไรฟังนะ
เดี๋ยวมาแป๊บ
หืม
จอจอพี่เล่นห้าร้อยจอพี่ห้าร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์แต่พี่เล่น full screen อ่ะ
มันก็เหมือนได้จอธรรมดาไม่เกินนั้นหรอกไม่รีดไม่มันรีดไม่ถึงหรอก
ใช่ มัน เออมันไม่เกี่ยวไอ้ยังไม่รู้อ่ะมันมันเล่นยากกว่าเดิมนะเว้ยปรับห้าร้อยเฮิร์ตซ์กูว่าตีแม่งตีไม่ตายนะเว้ย
ใช่เหรอเฮีย
ไอ้เหี้ยห้าร้อยเฮิร์ตซ์ถ้าแบบถ้าเอาไว้มันเอาไว้เล่นวาโลอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ยเอางี้ดีกว่าเอา
ไม่เหมาะไฟไฟมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกไอ้เหี้ย
เต็มที่อ่ะร้อยแปดสิบกูเห็นนะ
เออเหลือเหลือแล้ว เหลือเกินได้ร้อยแปดสิบเผื่อ
ร้อยแปดสิบไม่ยังดูไม่แบบไอ้เหี้ยยิ่ง
ว่าผมผมว่าผมจะซื้อเท่าไหร่วะ
ร้อยสี่สี่ก็เหลือแล้วจริงอ่ะมันถูกแล้วจอเดี๋ยวนี้
ร้อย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 เท่าไหร่วะร้อยร้อยหกสิบหรือร้อยเท่าไหร่เฟรมนี่แหละ
ร้อยหกห้าหรอ
สองพันสองสองสองพันหกอ่ะ
เออมันถูกแล้วจอถูกชิบหายไอ้เหี้ย
นี่ไงหนูนอนแล้วอ่ะตอนตอนแรกหนูหนูตื่นมาหนูง่วงเงี้ยแต่ตอนนี้ตอนนี้ไอ้นี่แล้ว
อยู่ไหนกันนะ
เดี๋ยวลบมาให้
มาเดี๋ยวโชว์เฟรมหน่อยนะไอห้าเตียงสองมากูโชว์เอง
อุ้ย ดึงติดไม่นานเลย
อย่าสารภาพ ไอ้เหี้ยหัวแม่งราคาสี่ร้อยห้าสิบกูจะเป็นบ้าเรื่องหัวเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
อะไรรู้หรอหัวอะไร
เออ
ใจฮะหัว
หัว ปลีไอ้เหี้ยหัวกล้วยอ่ะ
หัวใจไม่ใช่ของเล่นอ่ะ
พี่อยู่แถวไหนอยู่รังไหมอยู่แถวรังไหม
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลไอห้าเจสองวิ่งสามร้อยกว่าเฟรมกับสี่ร้อยตรงนี้ยังไงเนี่ย เอ้ย เล่นเล่น
ยัง
พี่เอสอยู่
อยู่ไหนวะ
เลยครับผมเพิ่งตื่นเลยครับนี้
อยู่แถวรังไหมอยู่แถวรังมีแหล่งนะ
ไม่กำลังจะกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวสองวันพี่พี่ไม่ได้อยู่หลายวันเลยร้านอะ เจอทีเดียวพัทยานะเนาะ
ทีเดียวพัทยาคือ สิ้นเดือนเหรอ
ไม่มีไม่มีคอมเล่นไรไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวส่งคอมกลับกูเนี่ย
เขาจะไปไหนกันพี่สิ้นเดือน
เหี้ย ไปบ้าก่อน
นะครับ
ฮะ
ลั่นให้ตลอดเลยโอ้เมื่อวานลั่นให้อ่ะไมจีไม่เอาเลยเลยอ่ะ